เดลต้าพาชิมพามาที่ครัวยายอีทวันนี้ภารกิจของเรานะคะ ก็คือจะเอามะละกอหลังบ้านไปทำแกงส้มมะละกอกัน ไปดูกันเลยจ้าว่าวิธีทำจะเป็นอย่างไร ตอนแรกนะคะ เราก็ต้องปอกเปลือกมะละกอก่อน แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ฝานบางๆ แต่อย่าให้บางมากนะ ให้มีความหนาอยู่นิดหน่อยก็จะประมาณนี้จ้า เตรียมหม้อใส่น้ำลงไป รอน้ำให้เดือด หลังจากน้ำเดือดเสร็จแล้ว เราก็จะมาต่อกันที่นำมะขามแขกที่แช่น้ำไว้นะคะ เทลงไปในน้ำเดือดๆก่อนเลยจ้ามะขามแขกจะทำให้แกงส้มของเรารสชาติเปรี้ยวขึ้น หลังจากนั้นใส่พริกแกงลงไป คนๆๆๆให้นิดหน่อยนะจ๊ะ พอเริ่มเดือดเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกกันนะคะ แล้วก็รอสักครู่ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ คนๆๆๆไปอีกทีหนึ่งจ้า พอเดือดอีกสักหน่อย ใส่ผงชูรส ผงปรุงรส หลังจากกระบวนการนี้นะคะ เราจะรอให้น้ำเดือด แล้วก็กะเวลาหรือชิมดู ว่ามะขามแขกของเราได้รสเปรี้ยวที่ถูกใจกับพริกแกงนี้หรือยัง ถ้าความเปรี้ยวถูกใจแล้วก็สามารถตักมะขามแขกขึ้นมาได้ หรือบางสูตรจะสามารถทิ้งมะขามแขกไว้ในแกงก็ได้จ้า หลังจากนั้นนำมะละกอที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ไปในแกงเลยค่ะ รอเดือดสักครู่ ใส่เนื้อปลาลงไปในแกงส้มเลยจ้าพอเห็นว่ามะละกอกับเนื้อปลาค่อนข้างสุกแล้ว ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีจ้า เมื่อสุกแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่หาถ้วยมาตักจะได้กินข้าวเลยจ้า มากัน ข้าวที่วันนี้ยายอีทำเสริมมาก็จะเป็นหมูหวานนะจ๊ะ กินข้าวกันกับแกงส้มที่กำลังเผ็ดพอดีเปรี้ยวแบบกลมกล่อม แถมอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นคะน้าทรงเครื่อง เดลต้าพาชิมทำแล้วจะไม่กินก็ไม่ได้ ต้องขอกินหน่อยค่ะ กินก่อนคนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปทำอาหารครัวยายอีทแบบนี้รบกวนคอมเมนต์ด้านล่างให้กำลังใจยายอีทด้วยนะจ๊ะ จะได้ทำคลิปต่อไป ใครอยากได้เมนูไหนก็ลองแจ้งมาเผื่อยายอีทจะทำให้จ้า